สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมครับ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับ พามาดูความคืบหน้าของป๋าเราหน่อยครับนี่ ป๋าเรานี่โคกหนองนาอย่างเดียวครับ ไม่ทำรถทำเรือให้ผมเลย โทรมานี่โคกหนองนาอย่างเดียว
ทำงานอย่างเดียวเลย
ทำอะไรอีกนี่
แกะสายไฟไปขาย
อ๋อ อ๋อ นี่หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
ตอนนี้หมดแล้ว เลยต้องแกะไปขาย
แล้ว
ไม่ไหวเลย ก็มาดูรายละเอียดครับวันนี้
ฝนตก เฮ็ดงานได้ปะ
ฮะ
ไม่มีงานเฮ็ดเลยปะ
นอนเว้นเลยแล้ว ย้ายรถเข้าบ้านแล้ว
สงสัยจะเอวางเหมือนกันเลย
ฮะ
สงสัยจะทำไม่ได้เหมือนกัน
ทำไม่ได้ พอดีไปซื้อของเลยเนาะ พี่เอาตังค์ไหม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยเอามาให้
ได้ ไม่เอาวันนี้ก็ไม่มี วันนี้ไม่มีมา <laughs> ตังค์อยู่บ้าน <laughs> เอ้ย ว่าจะฝากซื้อถังน้ำมันหน่อยวะ
ตรงนี้ตังค์เยอะ
ฮะ มีไหม พอมีไหม
อะไร
ถังน้ำมันไหม
เอาถังกี่ลิตร
กี่ลิตรดีนะ นั่นน่ะ แบบเมกานั่นเลยน่ะ แบบนั้นแหละ
100 ลิตร
นะ
หายาก
หายากบ่ แต่หายากก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเอาที่บ้านมาใส่ก่อน
100 ลิตรหายาก ต้องใส่รถดำ
นะ นี่ครับ ก็ฝนจะตกก็เร่งให้ครับ เร่งงานให้ ช่างแก้วนำทีมครับ มื้อนี้กางเกงขาสั้น เสื้อแขนสั้นครับ ช่างแก้ว ดินด่วนสั่ง 2 เมตร 15 ครับ ของผม 2 เมตร 10 พอ รถกระป๋อง นี่ อยู่สตึกผมวัดดูแล้วเขาเอา 2 เมตร 11 2 เมตร 12 แล้วแต่คัน แต่ผมทำ 2 เมตร 10 ผมเอาขอบยางนี่ไง กระบะ
โอ้
ฮะ โผล่ไหม เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกระทะไหม ใส่กระทะไอ้นี่มัน
ถ้าตัวมันโผล่ก็ใส่แค่ 4 ล้อหรอวะ
เออเนาะ ใช่ไหม <laughs> เออ
4 ล้อว่าใส่ยังหลาย
มียังกระบอก นี่ทำไง
ก็เอากระบอกไอ้นั่น
อ๋อ นั่นแหละ สวยอยู่ใช่ไหม เอา สวยก็สวย จัดไป แพงไหม ราคาเท่าสามมิตรไหม
น่าจะ ไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอก
นะ ไม่ถึงรถให้ไหมนี่
แต่มัน
<laughs>
ผมต้องเอาปั๊มแต่ปั๊มซื้อมาแล้วปั๊ม3 มิตร
นะ
ต้องปั๊ม3 มิตร ปั๊มพวกนั้นมันกลัวมันมีปัญหาว่ะ
นะ
เอามาลูกเดียวก็เจ๊งไปลูกเดียวเลย บ่ไหวแล้วเนาะ
กลัวมันพังใช่ไหม นี่ครับ เดี๋ยวแกจัด3 มิตรให้เลยครับผม นี่ มาดู คันนี้จะเป็นกระบะของ ดินด่วนนะครับ นี่เป็นการ ต่อกระบะของ ช่างแก้วครับการันตี แข็งแรง จึ๊กจึ๊ก กอพุ่งกอพุ่ง เดี๋ยวมาดู เจ้าสมอของเราหน่อยครับนี่ ถึงไหนแล้ว หลังจากที่ไม่ได้เจอกัน1 เดือนครับ นี่ ดูหน่อยสิ โอ้นี่ครับเสียบเผา อันนี้ เฟืองเร็วนะครับคันนี้นี่ น่าจะ เฟือง10หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวต้อง ดูอีกทีครับ คิดว่าเฟือง10แน่ๆ10 11นี่แหละครับ นี่ ก็ เดี๋ยวให้ชายใหญ่ยิงซ้ายให้ครับสวยๆเลย นะ FC นะ ดู ตรงกับสี สวยครับ แบตเตอรี่ก็หายนะครับ ไม่รู้หายไปไหน นี่จะเป็นถ้อยเสีย ของผมเอง นะครับนะ เอ้า คันนี้ ใครขโมยเฟืองท้ายไปไหนเนาะนี่ เป็นเมกาครับ 7E คันนี้อู้แต่เครื่องนิ่มมากครับคันนี้ บอกเลยเครื่องดี ดีถึงดีมากเลยแหละ อ่ะ ก็ไม่ได้เจอกันนานเสียเหลือเกินครับ เจ้าสมองเราใกล้ความเป็นจริงครับเดี๋ยวทำไปก็ สวยครับคันนี้บอกเลยสวย ทำเสร็จก็มี เหยียบ 8-9 แสนนั่นนะครับ รอครับนี่ รถทรงมันได้ครับคันนี้ บอกเลยว่าทรงรถมันได้ครับ เฮ้ยทำไมมันเหลืองวะ ฮะ F4 ทำไมมันเหลืองเริ่มโดนน้ำเหรอ จอดนานมากครับจอดเป็นเดือนแล้วยังไม่ได้ รื้อไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เพิ่งมาทำตอนวันที่23ครับรื้อเสร็จมาแล้ว เดี๋ยวรอ ประกอบ นี่ก็จะเป็นเฟรมครับเฟรมที่ แกะออกครับจอย เดี๋ยวช่างแก้วโมดิฟายให้ครับสวยๆไปเลย นะอันนี้ก็เป็นเครื่องJO8 นะครับ รถผมนี่ JO8C เป็น J1 นะครับ J1 คันเร่งบนครับอันนี้สุดจัดครับผมชอบมากเลยครับคันนี้ ภายในนี่อย่างที่ได้ชมไปนะครับเนาะไม่ต้องพูดถึงครับ เนียนอยู่แล้วครับ นี่ สวยงามมากครับ ภายในนี่ แจ่มๆเลยแหละ FC เว้ย สวย ดู ก็เดี๋ยวเสร็จก็ต้องไปโอนไปอะไรให้เรียบร้อยครับคันนี้ รถต่ออูนี่สุดยอดครับดูว่า เหล็กนี่หนามากครับ สีสันสวยงาม นะพี่น้อง อู้ฝาท้ายหนักกว่า ใช้เวลาต่อนานพอสมควรนะครับ ชายใหญ่ต่อให้ก็ประมาณ ที่แรกนัดกันสิ้นเดือนนี้ครับไม่เสร็จ เพราะว่าตอนนี้ก็วันที่29 30แล้วเนาะ30แล้วครับ FC ยังไม่เสร็จครับ ก็เดี๋ยวรอ ดูว่าใช้เวลาต่อกี่วันนะครับนะ สำหรับเจ้าสมอของเราวันนี้ อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ